สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่ โคกหนองจิกครับหรือภูมิโคกหนองจิกนะครับพระธุดงค์เพิ่นสัญจรมา ปรากฏอยู่นี่ครับ แอดก็เลยเดินทางมามากราบนมัสการท่านบางที่ท่านอาจจะมีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนสิเป็นจังไหนพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครัับ
กราบนมัสการคร บ
เจริญพร
ครับ
อ่าเจริญพร
ครับ ครับก็ทางช่อง YouTube ก็หลายช่องอยู่นะครับก็ได้ยินข่าวว่า
อย่ามาไกลเด้อบัดนี้คือ
ทางพระอาจารย์มาจาก
คือหมดโยงกับพี่น้องโยงหลายหลาย
คุณนะครับทางไกลทางขอนแก่นพระสัน ซึ่งก็มี ญาติโยมโทรมาหาผมคือให้ห้าพระรวยนะครับให้เบอร์โทรพ่อเสิร์ชไป เอาพ่อเสิร์ชก็คนเลยโทรมาหาพ่อเสิร์ชมันบ่
ครับผม
อืมป่านนี้ก็ได้ข่าวกัน จนว่าพระอาจารย์เนี่ยได้เดินทางมาบ่ครับผม นึกจังได
แม่น
มันมีพออย่างเราไป
พระเจ้าอันโทรไปบอก
ตัดสวนตัดปาล์มอยู่ภาคใต้นะแม่นบ่
อืม อ่าแม่น
ครับ
พ่อโส
ครับ
เป็นที่รู้จักกันกับพ่อเสิร์ช
ครับ
อืมเพิ่นรู้จักกันในทางในบุญละแต่ว่าเฮาก็เพิ่นโทรไปหาว่า มันมีทีมัน ตรงนึงมันว่ามัน มันแข็งเพิ่นว่า
ครับ
พระอาจารย์ไอ้ม่นไปเบิ่งให้แหน่ อันเพราะเพิ่นโทรหากัน เลยนั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งกันเลยอ๋อมันคือช่วงสีเข้ากันกับเฮาได้อยู่นะ ช่วงสีมียาน ให้ไปอยู่สินะมันความคิด
ครับ
มีความคิดเนาะแล้วมันความเชื่อของกันบ่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่ากันน้องคันเพิ่น สิให้เขาไปฮอดมือสิได้ไปละ อันที่เป็นผู้ไปสร้างจังไดมันก็ได้ไปก็ได้วางสิ
ครับ
กับ หลายมืออยู่เด้ที่ที่คุยกับเพิ่น
ครับ
แต่บ่ได้สนใจอย่างนั้นแล้วนั่นรับแล้วก็เสยไปนะแล้วมันพาเราบ่ได้บ่ได้วางอย่าง
ครับ
เขาก็อยู่ในวัดเฮาล่ะเสย มาเนี่ยบางสองสามโมงมันก็โทรไปอีก เจ้าของที่เพิ่นอะไรโทรไป
ครับ
อันนี้มนต์ทางกันโทรศัพท์ได้บ่ อันให้พระอาจารย์มาเบิ่งจะเข้าแน่เพิ่นว่า
ครับ
อันห้าสิเป็นผู้นำพระอาจารย์ดีนะ กะกะลองมาเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์เลยได้ เมื่ออาจารย์ก็ได้มา
ครับ
มาแล้วเพิ่นก็ไปให้นั่งญี่ปุ่นแล้วเพิ่นเพิ่งหา เลยนั่งถามเพิ่นมองอันพญานาคมันขึ้นนะต้นอย่างนะ
ครับ อืม
ก็ได้ว่าเพิ่นได้ว่าสิสร้างคนใดกันไหนสร้าง นี่สี่มาพี่
ครับ
นั่งหันหลังนะนั่งหน้า เราไปสั่งสั่งข้างหลังเรื่อง เจ้าของหน้าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ ปั่นได้มากแล้วเนาะเพราะนั้น
อืม
ตอนนั้นนั่งอยู่พุ่นเนี่ยมู่จากว่าทางใดไปทางไหนหลัง
ครับ
เพราะว่านั่งเบิ่ง เพิ่นว่าไปสั่งข้างหลังมันไหม ข้างหลังป่าเนี่ย
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ คือมองผมบอกไว้เลยว่าท่าน เราได้ว่าของแท้ตัวนี้แล้วว่า
อืม
นี่แหละของแท้ว่าท่าน
ครับ
ทั้งแท้ทั้งปลอมแล้วนะ ก็มาตามเรียกร้องว่า แต่คุยกันกับเพิ่นมัน
บ่ได้ยินเลย
ปูนิมนต์เว้าแห้ง
ปูนิมนต์เบาแห้งๆไงเด้อปู ได้ยินแต่เสียงคนผู้งามค่ะ
โอ้ อันนั้นมันไม่ได้ว่ามันห้องตัวนะ อันนั้นมันห้องแล้วนั่น
อันนั้นบ่ได้
มานี่ พระอาจารย์มาอยู่จะขึ้นเหรอครับนี่ครับ
ขึ้นลงหัน
ขึ้นบ้านนี่บอก
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นโอ้
บอกแม่นว่า
อยู่มาแรงอีกคืนหนึ่งมื้ออื่นก็สิเดินทางไป
สิเดินทาง
นาวัง
เขาอำเภอนาวังกันเบิดเขาปฏิวัติ
ครับ
อาจารย์เพิ่นส่วนเขาปฏิบัติก่อนล้างสิ่งในสะอาดซะก่อนเนาะเขาพรรษานี่แล้วว่า
ครับ
สิเฮ็ดหยังเขาจิแน้น
อืม
อำเภอนาวังสิครับ
สิไปล้างตัวล้างตัว
เอ่อ อยู่ วัดจอมมณี จอมมณีอำเภอนาวังหนองบัวลำพู
เพิ่นทำปฏิเพิ่นเขาปฏิบัติอยู่หั่น
แม่น
เข้าวันนี้ยี่สิบสี่ ออกวันที่สาม
วันที่สามพุ่นละ
ครับ
ออกมาก็สิพอดีตัวได้ฟังข่าวดีจากโยมเนาะ
ครับ
พอดีตัวกลับมาสิมาสั่งข่าวดี
มันมามาปรากฏมานอนคืนหนึ่งบ่
แม่นบ่
นิมิตอีหยังแน่บ่ค่ะพระอาจารย์ มาอยู่ เพิ่นบ่ให้โชคบ่
เอาเพิ่นไหว้ไปเอาน้ำเจ้าของที่มันเลย
เจ้
แม่น
อืม ห่วยกูบ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นบ่หยอกให้พระอาจารย์เพิ่นอยู่
พอไม่หยอกพระอาจารย์
เพิ่นบ่หยอก
อยากโยจะเป็นเป็น กำลังนั่งนั่งสมาธิก็เลยว่าโอ้พอก่อนวันนั้นเอาเอาแค่นี้แหละ ก็เลยเอ็นหลังลงปุ๊บบัดมาคนมาแบบ บึมบัมมาเลยนะเป็นงูใหญ่
บุ้ย
โอ้
เป็นงูใหญ่มากเพิ่นก็เอาหางมาหยอกเอาขายกขาขึ้น อาตมาก็เลยฟันเลยก็เอามือล่วยไป หัวอยู่เสียว่างูตัวนี้วะ จากย่างย่างเข้าไปปุ๊บ ไปว่าอันอย่าอย่าหยอกกันแห้งไรอันค่ายออกแม่ค่ายออกแม่เอาสัน
ครับ
หางเพิ่นแย่เข้านะแย่ขายกยกขาขึ้น ขึ้นทั้งฟ้าพุ่นละ
ครับ
อ่าเอาขาเอาหางยก ขานอนนี่ยกหางขึ้น
ครับ
ก็เลยว่าจะหยอกกันน้าว่าท่านว่า เลยเอามือค้ำหาหัวเพิ่น พอนั้นงูหายไปเลย เป็นผู้ชายบ่เนี่ยเสือผู้ชายมากอดอาตมาก็เลยบอกขวายมากอดแค่ยังอาตมาออกไปออกไปเราบอกเพิ่นสิเลยตื่นขึ้นก่อน
เออ
โอ้ฝันฝันดีแต่อาจารย์นิมิตดีแต่
แสดงว่าเจ้าของทีมา
เพิ่นหัก
เอาเพิ่นเอา
กอดเลยแล้วเรากอดอาตมาเลย
เพิ่นอยากให้มา
เป็นอ่าเป็นผู้ชายเด้เสือผู้ชาย
ดีใจ
หุ่นคือกันละกับพ่อใหญ่เจ้าของทีป่ะนะ หุ่นเราอะ
เบิ่งเอาเราผู้เบิ่งได้อยู่เนาะ
คือคือคือกันกับเจ้าของที่อันพ่อใหญ่สมคิดอะล่ะ
เบิ่งเอาตัวแม่นบ่แม่นเบิ่งเอาที่
ครับเคยเห็นเพิ่นอยู่ครับ
จ้า
นั่งละอาตมานอนปุ๊บแล้วมันเป็น มันบ่แม่นงูน้อยได้บักทีแลนี่
ครับ
โตเพิ่นน่ะนะเพราะว่าเขาแม่นต้นกับรุ่นต้นตาลพุ่นละไป
โอ้
เว้ยเว้ยเว้ยขดลงงองอยู่ในเต้น แต่ว่าหางเพิ่นนี่แง่ขาเขายกขึ้นจังซี่วัน
โอ้
มันก็นักกันเหนียมตัวเนาะ จักรจี้อะนะ ก็เลยเอามือเศร้าเศร้าอันหาห้วย เดี๋ยวกวนกันนะเอาสั่นใส่หัวเสือนอนยางยางเศร้าหาหัวเพิ่นหัวเกลือยพุ่น
ครับ
งูใหญ่ยังวะ
แต่ว่าเจ้าของทีแล้วว่ากันคันถือกอดนี่ถือข้างขนาดเนี้ย
กอดนั่นแหละกอดเบิดตัวนี่แหละ
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดสิแปลตัวเลขจังไดครับพระอาจารย์
จังไดยังสิเป็นตัวเป็นนั่นให้แนวทางให้
หาครับพี่น้องหมานหาได้เฮ็ดกุฏิหลังงามๆหมดเลย
ได้สร้าง
หาได้เฮ็ดได้สร้าง
ได้สั่งอยู่
ครับ
เพิ่นว่าได้สั่งได้สั่ง ได้สั่งแน่ไหน
พูดคิดว่าเพิ่นจะให้รหัสศัพท์ตัวใด ผู้ฮู้อยู่แล้ว ในจิตใจในใจ
ปูปูมีในใจพระอาจารย์มีในใจอยู่เดียว แล้วท่านได้กล้าเผยว่า
ในใจก็ มักแต่รหัสเจ็ดห้านะ
นี่
เก้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้านะครับ
แต่ว่าเก้านี่มันต้องมีได้น้อยอาจารย์มีบ่ครับ
งูใหญ่
งูใหญ่ไหม
เก้าเจ็ดห้า
นั่นเรามีในใจอีหลี
แม่น
เจาะซองถือเนาะเจ้า
ปกติแล้วพระอาจารย์มีนิมิตฝันคิวๆแม่นๆบ่ครับผ่านๆมาก
กะ ถ้าฟันนั่นคิวอยู่แต่ว่าถ้าซื้อนี่เคลื่อนไปถ้าบอกพื้นได้อยู่
เคลื่อนท่าละแต้มจังซี่บ่ครับ
ถ้าเขาซื้อเองเนี่ยมันสิเลื่อนแต้มหนึ่งหรือสองแต้ม
ต้องซื้อดอก
อ๋อบ่ต้องซื้อดอกครับ
ถ้าถ้าถ้าฝันปุ๊บเราบอกปุ๊บ
เอฟซีเพิ่นซื้อ
ถ้ามัน
เหรียญบาทนี่
ซื้อปุ๊บนี่ ถืออยู่ เพราะเคยบอกโยมแม่หลายเทื่ออยู่นี่
ครับ
อ่าถ้าฝันนี่สิบอกถ้าบ่ฝันถามยังไงก็ซื้อก็บ่ถือจังวะ
ครับ
แต่ว่าถ้าฝันเราบ่ซื้อนี่ถือมันบ่พระอาจารย์
ถ้าฝันอาตมาบ่ซื้อน้ำนั่น
ถือ
ถือ ถ้าซื้อน้ำเลื่อนไปเลยแต้มหนึ่งหรือสองแต้ม
แสดงว่างวดนี้เขา
ว่า
บ่ให้บ่ให้ซื้อเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่ให้พระอาจารย์ซื้อเนาะอืมเพราะว่ามันสิเคลื่อนนะครับเจ็ดห้านะครับ
เดี๋ยวเราไปฟัง อันตาเจ้าของหน้าพร้อม
เจ้าของหน้าเราบ่อยู่
เราไปดำหน้า
เพิ่นนัดเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบห้า
มือรุ่น
โอ้มือรุ่นมือรุ่นเนาะ
เพิ่นนัดวันที่ยี่สิบห้าท่านเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่
โอ้ยี่สิบห้า
ได้ตอดเขาหาในใจเนี่ย
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าอันหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ็ดห้านี่
ตีปัญหาเอาก็ก็อาจารย์เพิ่นก็ว่างูใหญ่มันยกขาเพิ่นก็ตีปัญหาเอาล่ะ
แม่น
ให้เอฟซีเตียว
แต่ว่าพระอาจารย์เราก็ว่าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ว่าเป็นยังบุญ ถ้าสิได้มาจำพรรษาก็ต้องรุ่นหลังวันที่หนึ่ง เที่ยวเพิ่นว่าสิให้
เออ
แม่น
อ่าถ้าหลังวันที่หนึ่งปุ๊บ ก็ได้มาตามสัจจะเลย เพราะว่า เจ้าของที่หรือพระอันหรือโยมที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ว่า บ่มีเงิน ต้องต้องเบิกทรัพย์จากผู้ดำก่อน
ครับ
อ่าถ้าหลังวันที่หนึ่งแตกตุ้มปุ๊บ อาตมาออกเพิ่นก็สิ ก็สิมาจำพรรษาที่คุยกับเพิ่นไว้เพิ่นก็ว่าอยากให้สร้างอยู่
ปูดำมันบ่พระอาจารย์ครับ
ปูดำขาลายอันแล้ว
ปูดำขาลาย
นะครับ
เอา
หลังวันที่หนึ่ง
ฉายา
เพิ่นหนึ่งเพิ่นที่ให้เพิ่นที่ให้
เพิ่นอยู่นี่โอ้เจ้าภูมิเจ้าที่ซื้อปูดำขาลาย
ตัวเลขนี่เพิ่นว่าการอยู่ในอยู่กับอยู่กับพระอาจารย์และกับเจ้าของทีเนาะค่ะแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นอย่างนี้เลขมากในใจคือเจ็ดห้าแล้วก็เฮาก็ต้องล่อล่อเจ้าของทีเพิ่นอีกรอบนึงเนาะค่ะ
วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะคันหลังวันที่หนึ่งเนาะค่ะ
เพราะว่าที่เราเจ้าของที่มันก็ถือ
ของวันหนึงเพิ่นก็ถือมาค่ะ
เจ้าของที่มันก็ถือ
เดี๋ยว วันที่ยี่สิบห้าพี่ปล่อยให้เท้าน้ำเจ้าของที่เพิ่นเด้อ
อ๋อยี่สิบห้า
เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยเจ้าของ
เพราะว่าเซียวเพิ่นเซียวเจ้าของที่หั่นล่ะ
ปูดำขาลายเนี่ยว่าพระอาจารย์
ดำขาลาย
ปูดำขาลาย
ที่ ที่เป็นเจ้าที่นี่แหละที่เพิ่นไปตามอาจารย์เพิ่นมาสร้างให้เพิ่นนะครับ
ครับ
ความปรารถนาคือเจ้าของที่เพิ่นนั่นอยากสร้างให้เป็นวัด
ครับ
แต่ว่าก็มาต่อร่องว่าสร้างเป็นวัดก็ต้องขอทรัพย์ก่อนถ้าเพิ่นให้มากคือยังว่าสองหรือสามงวดปุ๊บหรือหลังวันที่หนึ่งปุ๊บนี่ก็สิได้มาอยู่ตามสัจจะของเพิ่น
ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นต้องหลังวันที่หนึ่งเท่านั้น
ต้องมี
หลังวันที่หนึ่งนะครับ
สร้างได้เนาะ
เอาหลังวันที่หนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าห้ามีโชคมีหมานนะครับแนวทางตัวเลขซึ่งพระอาจารย์เราก็ฝันว่างูใหญ่มารัดแต่ว่าเราก็เลยตีให้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอ
เป็นเลขมาก
รอเจ้าของหน้าเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพระอาจารย์ตีให้ก็คือเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้านะครับ
งูใหญ่ไก่แล้วกลายเป็นคนมากอดแสดงว่าเพิ่นฮักแล้วนะเพิ่นดีใจ
เพิ่นเพิ่นยินดี
เห็นเพิ่นเห็นมานะ
ดีให้มาสร้าง
ดีใจแล้วนี่
เจ็ดห้าก้อนนะครับ
เม็ดเดียวครับ
ห้ายกโยนน่ะนะเลข
เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
กั้นเนาะปล่อยมาเลยก็เราไปกั้นหลอกปล่อยมาเลย
ใช่เราเดียว
ถ้าเสียวใส่อีกตัวหนึงก็คือเอาเก้ามาใส่ครับ
ว่าขึ้นว่าขึ้นนะวะ
ข้าหมากมาสู่เกี่ยวเนี่ย
เออกินแล้วก็ต้องมีแนวให้เลย
โอ้ได้ยังมา
ไปเอากระต้ามาเลยนะอยู่รถน่ะแม่นอยู่ในรถกระบะสีขาว
มันมีคนอยู่
มาหัวหน้ากับพ้นบ่ตกบ่ให้ได้ย่างดอกให้จอด
เจ็ดห้าตัวเดียวนะครับ
มาจอดที่เลย
ถึงพระอาจารย์แล้วก็เว้าหน่อยๆนะครับความฝันมันก็เว้าสู่ฟังแล้วนะครับแล้วก็ว่าเบิ่งแล้วสถานที่ก็เป็นตานาอยู่อยู่ว่าสันลมลื่นดีแล้วก็เป็นตาสงบนะครับวิเวก
ค่าน้ำค่าน้ำตากาแฟ
ทรัพย์สมบัติหลายสันเพิ่นว่าอย่างนี้นี่
เฮาให้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิให้เฮาตัวบาท
เพิ่นว่าซั่นล่ะเพิ่นว่าทรัพย์สมบัติเพิ่นมีหลายว่าซั่น
อืม
เอาไปจักปีก็บ่เบิดว่าซั่น
สมบัติเพิ่นน่ะติ
แต่ว่าฟังเบิ่งกับแม่นี่พอเสร็จแต่มือพอเสร็จเปิดแต่มือพอเสร็จเปิดไอ้สำนักมานี่ต่างประเทศเข้าซุมื้อเพิ่นเห็นตัวใดออกตัวนั้นแต่ละมื้อเนี่ย
อย่านั่นเด้อให้เพิ่นมาโลด
ดอก
เอาไปยังสั้นบอกก็หลงทิศหลงทางมาอยู่นี่
โอ้ตัวเลขมองไม่เห็นเหรอครับ
ที่คือเห็นเฮาก็บ่ทันได้หันรถไป
บ้านได้ไทยดิ
เพราะว่าไหนฮะ
จิกบอลพ่อเสิร์ช
ครับผมหน้าน้องจิกครับ
โคกหน้าน้องจิกนะครับ
หรือว่าหรือว่าซื้อเรื่องกับคุยอีลี่เขาจะเอิ้นคุยอีลี่
คุยลี่นะครับ
พระอาจารย์ของต้นที่มานี่ละ
ครับพระอาจารย์ของกสิมาเป็นครั้งแรกนะครับ
เว้าแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์ถ้าแตกนี่เฮาก็เปิดพุ่มรถเนาะแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดจังได
อืม
พี่ก็ได้
เพิ่นนั่นเพิ่นมาต้อง
เฮาได้ก่อน
จ้ะ
เฮาได้ก่อนแม่เพิ่นว่าค่อยป้อน
เพิ่นมา
เดี๋ยวค่อยก็ได้
หวยออกก่อนเพิ่นสิม่วน
เจ้เจ้ไอ้กดกดกดเอาไล่ผมไปคนสิป้อนเขาให้ให้ทุกคนทุกคนเลย
เพิ่นบ่ให้
ส่วนตัวไปเลย
ให้ล่ำซื่อ
น้ำกันก็ได้ค่ะเพราะว่าอยู่ที่เดียวกันเยอะ
ได้แล้วล่ะจ้า
ตอนที่แล้วผมจักว่าสะพอยห้าปลดแต่เรื่องมาที่พอเกิดป้อนไปป้อนไปนะ
ครับก็หูจักอยู่นะครับ เห็นอยู่
เจ้าของที่
เอาย้ำไป
จำบ่ได้บ่มีแล้ว
ล่ำบ่เป็นแล้ว
บ่เป็นแล้ว
บางหันนั่นนี่จักเฮ็ดจังไดค่อยไป
ไปเป็นข่าวเลยบ่จักเลย
บัดนี้
มิดอิ่มซิม
บัดนี้กินดาขึ้นมาแล้ว
ของแท้แล้วกันเสียงมาบัดนี้
กันมาแน่นนี่แม่นแม่นของแท้
บ่แม่นข่อยแล้วมึงอยาคือจังว่ามาเป็นตอนแล้วข่อยล่ำไปได้จังไดเอาแหละข่อยว่า ข่อยรู้วุบเขามาเลย